สวัสดีครับมื้อนี้สิมาแนะนำสินค้าใหม่ นกอีลุ้มตัวเมียครับ นกอีลุ้มปลอม ครับผม ราคา 350 บาท รวมส่งด่วน EMS ครับผม สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ เบิ่งรายละเอียดกันเลยครับ ครับผม สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์ไลน์ครับผม นะครับ วายุพักไลน์ ID 0989321049 หรือโทรมาที่เบอร์นี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชม